สวัสดีทุกคนกันด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MoTo FOGAS อีกเช่นเคยนะคลิปนี้ก็อยู่กับกิจกรรม truemoney Wallet สำหรับสุ่มกล่องสุ่มนะคลิปนี้เราก็จะมาถอนด้วยแล้วก็จะมาสุ่มด้วยเช่นกันนะไม่รู้ว่าจะสามารถถอนได้หรือเปล่านะในคลิปนี้เราก็ไม่ไปไหนนะอยู่กับกิจกรรม truemoney Wallet เหมือนเดิมตัวที่เราสามารถถอนได้ในเดือนนี้นะครับก็จะมีกิจกรรมหนึ่งบาทนะ ห้าบาทนะทุกคนที่สามารถถอนได้ก่อนอื่นเราถอนไปก่อนเลยนะทุกคนเราถอนไปก่อนเอ้ยถอนไหมอย่าเพิ่งถอนแล้วกันอย่าเพิ่งถอนนะเดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันก่อนนะครับจะมาสุ่มกันก่อนนะครับตัวนี้นะครับสัปดาห์นี้เราสามารถสุ่มได้สี่ครั้งต่อสัปดาห์นั่นเองสำหรับใครที่อยากเล่นจะแปะลิงก์สำหรับ truemoney Wallet ไว้ให้นะสำหรับกิจกรรมนี้ก็จะเป็นกิจกรรมการสุ่มนะก็จะสามารถสุ่มได้สี่ครั้งการสุ่มของเราจะสามารถเลือกได้ตั้งแต่ห้า coin ยี่สิบ coin แล้วก็หนึ่งร้อย coin นะครับเดี๋ยวผมเลือกเป็นยี่สิบ coin แล้วกันในคลิปนี้นะแล้วก็จะมาถอนท้ายคลิปกันด้วยมาดูว่าจะสามารถถอนได้ไหมก่อนอื่นมาดูกันดีกว่านะการสุ่มของเราจะสามารถสุ่มได้ไหมมาลุ้นมาลุ้นรอบนี้นะ มาดูกันดีกว่านะครับอ่ากดคลิกสุ่มไปเลยนะหมุนไปแล้วทุกคนรอบนี้จะได้ไหม จะได้ไหมเนี่ยรอบนี้ เปิดออกมา หมุนละตอนนี้ <laughs> โอ้โห หมุนมาแล้วทุกคน จะได้ไหมเนี่ย จะได้ให้เราไหม ปกติแล้วก็ไม่ได้ถึงสามสิบเหรียญนะรอบนี้นะครับผมว่าไม่น่าถึงสามสิบเหรียญน่ะ เฮ้ยถึงพอดีเลยนะได้มาเป็นที่เรียบร้อยอยู่ที่สิบเหรียญบวกเพิ่มไปเป็นที่เรียบร้อยเล่นต่อนะครับเป็นหนึ่งร้อยคอยนะครับเป็นหนึ่งร้อยคอยนะรอบนี้มาลุ้นกันดีกว่านะว่าเราจะสามารถสุ่มได้เยอะไหมสูงสุดนะครับน่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น คอยมั้งทุกคนนะมาลุ้นกันดีกว่านะครับจะสามารถสุ่มได้ไหมสำหรับ truemoney Wallet ของเรารอบนี้สำหรับคะแนนนะมาลุ้นกันนะ เปิดออกมา ได้ไหม จะได้ให้ไหมเนี่ย เฮ้ยหนึ่งร้อยสิบคอยนะก็เหมือนเดิมก็เหมือนเดิมไหมเหมือนเดิมอ่ะทุกคนเหมือนเดิมเมื่อกี้อ่ะทุกคนเราเล่นไปอยู่ที่ยี่สิบคอยนะก็บวกเพิ่มมาสิบคอยเหมือนเดิมอ่ะเล่นต่อนะครับเราจะสลับกันนะครับโดยการเล่นอยู่ที่ยี่สิบคอยนะครับรอบนี้มาลุ้นกันนะครับว่าเราจะสามารถสุ่มได้เยอะไหมแล้วก็จะคุ้มไหมนะครับกดคลิกสุ่มไปเลยนะไม่รู้ว่ากิจกรรมจะล็อกอยู่หรือเปล่านะครับน่าจะล็อกหรือเปล่าไม่รู้นะไม่รู้เหมือนกันนะ อ่ามาดูกันนะครับรอบนี้เป็นรอบที่สามนะครับที่เราจะสุ่มกันนะ จะได้ให้ไหมเนี่ย ได้ไหม โอ้โห จะหมุนอะไรขนาดนั้น ได้ไหมได้ไหมเปิดออกมา กี่คอยเนี่ยสามคอยโอ้โหดีนะที่ผมใช้น้อยอ่ะทุกคนดีนะที่ผมใช้น้อยอ่ะรอบต่อไปนะครับโอ้โหคะแนนลบมาแล้ว เล่นเหมือนเดิมนะทุกคนรอบสุดท้ายเล่นอยู่ที่หนึ่งร้อยคอยนะ มามาลุ้นกันนะครับรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายนะครับที่เราจะมาสุ่มกันแล้วก็ไม่รู้จะสามารถสุ่มได้ไหมมาลุ้นกันดีกว่านะครับสำหรับการสุ่มของเราในรอบนี้นะครับกดคลิกสุ่มไปเลยนะ มามาลุ้นมาลุ้นรอบนี้นะครับ กี่คอยกันเนี่ย ได้ไหมจะลุ่งหรือจะล่วงยี่สิบคอยโอ้โห เฮ้ยยี่สิบคอยทุกคนเฮ้ยคะแนนมันจะพอไหมเฮ้ยพออยู่พออยู่ นึกว่าจะไม่พอซะละอ่ะกดคลิกเข้าออกใหม่เลยนะอ่ะมาดูกันดีกว่านะครับสำหรับการถอนของเรามาดูนะว่าเงินจะเข้าไหมตอนนี้เรามีเงินอยู่ที่หนึ่งร้อยสองบาทนะครับตอนนี้มีเงินอยู่ที่หนึ่งร้อยสองบาทมาถอนกันดีกว่านะครับว่าจะสามารถถอนได้ไหมสำหรับกิจกรรม truemoney Wallet ของเรานั่นเองนะ มาลุ้นมาลุ้นรอบนี้กดคลิกแลกไปเลยนะ ผมน่าจะยังไม่แลกมั้งทุกคนสำหรับกิจกรรมวันนี้นะครับ อ่ากดคลิกแลกไปเลยนะทำการกดคลิกแลกคูปองนะครับกดแลกไปเลยนะมาลุ้นกันดีกว่านะครับว่าจะสามารถแลกได้ไหม มาลุ้นมาลุ้นนะถ้าไม่ได้เราจะเปลี่ยนเป็นสิบห้าคอยนะครับที่เราจะทำการแลกนะ อ่าได้รับมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับอยู่ที่ห้าคอยนะครับถอนสำเร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะถอนสำเร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับกิจกรรมวันนี้นะก็บวกเพิ่มมาอยู่ที่ห้าบาทนะบวกเพิ่มมาอยู่ที่ห้าบาทนะครับก็เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยกิจกรรมของเราก็สามารถแลกได้อยู่ที่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะกิจกรรมวันนี้ก็หมดไปเป็นที่เรียบร้อยรอสัปดาห์หน้านะทุกคนสำหรับใครที่ยังไม่ได้สุ่มนะทุกคนก็ลองไปสุ่มดูได้ลองไปสุ่มดูได้นะสำหรับใครที่ยังไม่ได้เล่นกิจกรรมนี้นะครับสำหรับกิจกรรม truemoney Wallet นะก็ถือว่าคุ้มอยู่ถือว่าคุ้มอยู่นะได้เงินคืนบวกเพิ่มมาอยู่ที่ห้าบาทนั่นเองนะมันอาจจะไม่ได้เยอะนะฮะสำหรับใครที่มองว่าไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ก็ไม่ต้องเล่นก็ได้สำหรับใครที่อยากเล่นเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะมาเม้นกันดีกว่านะว่าใครได้เยอะได้น้อยกันบ้างใครได้สูงสุดเม้นใต้ล่างคลิปหน่อยนะว่าได้เยอะไหมนะก็ประมาณนี้ละกันเจอกันคลิปหน้า อี พี นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ